คุณเคยไหม ใช้เน็ตความเร็วสูงแต่บางเว็บดูเหมือนจะโหลดช้ากว่าปกติอ่ะ ไม่ใช่จินตนาการแต่มันคือ Bandwidth Throttling Bandwidth Throttling คือการที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ตั้งใจลดความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณ เมื่อใช้เกินจำนวนที่กำหนดหรือเข้าเว็บไซต์บางประเภท เช่น สตรีมมิ่ง ดาวน์โหลด หรือเกมออนไลน์ ตัวอย่างเช่น ดู YouTube ปกติดี แต่พอเข้า Netflix กลับกระตุก เพราะ ไอ เอส พี ตรวจจับว่าเราใช้งานเยอะเกินไป หรือใช้บริการที่เขาไม่อยากสนับสนุน วิธีหนึ่งที่หลายคนใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจำกัดแบบนี้คือ การใช้ Proxy หรือ วี พี เอ็น เพราะมันช่วยซ่อนประเภทการใช้งานของเรา ไอ เอส พี ก็เลยไม่รู้ว่าเรากำลังดู Netflix เล่นเกมหรือโหลดไฟล์ อย่าปล่อยให้ความเร็วเน็ตของคุณถูกควบคุมแบบไม่รู้ตัว กดไลค์กดแชร์และติดตามเราไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคเพิ่มความเร็วเน็ตแบบปลอดภัย หากสนใจเช่า Proxy ติดต่อสอบถาม Line แอดนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ ทีมงานของเราพร้อมให้บริการ